สวัสดีครับผมประสิทธิ์นะครับที่ปรึกษาการขายฟอร์ดสาขาพระประแดงนะครับและอยู่กับผมในช่องโปรโมชั่นฟอร์ดสุดคุ้มนะครับวันนี้ผมอยู่กับรถที่เตรียมส่งมอบหนึ่งคันนะครับเป็นรุ่นกระบะสี่ประตูยกสูงเกียร์ออโต้ XLS นะครับสำหรับคันนี้เนี่ยก็มีจัดโปรโมชั่นแถมฟรีชุดแต่งรอบคันแล้วก็มีจริงๆมีหลายโปรโมชั่นนะครับไม่ว่าจะเป็นดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ก็มีนะครับเดี๋ยววันนี้ผมพามาชมนะครับสำหรับคันนี้ที่เตรียมส่งมอบเนี่ยด้วยแคมเปญแต่งฟรีชุดแต่งรอบคันเนี่ยมีอะไรบ้างแล้วก็สวยงามแค่ไหนพร้อมแล้วเราไปชมกันครับ สำหรับรุ่นนี้จะเป็นรุ่นสี่ประตูยกสูง Auto XLS นะครับ มาพร้อมกับเครื่องยนต์ดีเซลขนาด สองพัน ซีซี หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้านะครับ เกียร์อัตโนมัติ หก สปีด สำหรับด้านหน้ามีการเปลี่ยนกระจังหน้านะครับ เป็นกระจังหน้าชุดวิกเตอร์เลยนะครับ ดีไซน์ใหม่ นะครับ ได้ความดุดันนะครับ แล้วก็ตัววิกเตอร์คันนี้ก็จะได้ไฟ แอล อี ดี ให้ด้วยนะครับ เป็นแบบทรงเหลี่ยม พร้อม ไฟโคมไฟที่จะเป็น Daytime Running Light เป็นรูปไฟตัว C พร้อมหลอด แอล อี ดี แล้วนะครับ คันนี้เนี่ยตัวไฟหน้าก็จะมาพร้อมกับระบบเปิดและปิดไฟหน้าอัตโนมัติ นอกเหนือกระจังหน้าที่มีติดตั้งเพิ่มเติมแล้วเนี่ยก็ยังมีติดตั้งไฟ แอล อี ดี สามจุดให้กับคุณลูกค้านะครับ เลือกสีได้นะครับ อย่างคันนี้ทำเป็นสีเหลืองนะครับ ชุดแต่งวิกเตอร์ก็จะมีโลโก้ชัดเจนนะครับ แบบด้านล่างนะครับ ผมมีเปลี่ยนกันชุดกันชนหน้าของวิกเตอร์เช่นเดียวกันนะครับ ก็ดีไซน์ใหม่หมดนะครับ ครอบขึ้นมานะครับ จากกันชนเดิม ด้านล่างก็จะระบุคำว่าวิกเตอร์ชัดเจนเลยนะครับ พอใส่ขึ้นมาแล้วเนี่ยก็จะดูตัวรถดูบึกบึนมากยิ่งขึ้นนะครับ สปอร์ตมากยิ่งขึ้น ตัววิกเตอร์ก็จะมาพร้อมกับซุ้มล้อนะครับ ด้านข้างแบบหกนิ้วนะครับ แบบเรียบนะครับ สีดำรับกับตัวล้อที่เปลี่ยนให้ด้วยนะครับ อย่างคันนี้ผมเปลี่ยนเป็นแม็กยี่สิบให้กับคุณลูกค้านะครับ พร้อมยางซูแม็ก ใช้งานจริงไม่ติดนะครับ เวลาเลี้ยว ตัวแม็กก็มีแบบมีลายให้กับคุณลูกค้าได้เลือกเช่นเดียวกันนะครับ อย่างคันนี้ offset ลบสิบแปดนะครับ ด้านข้างตัวรถเนี่ยก็จะมีบันไดข้างมาพร้อมนะครับ จากโรงงานนะครับ แล้วก็มือเปิดเนี่ยสีเดียวกับตัวรถ กระจกมองข้างเป็นกระจกมองข้างปรับไฟฟ้า แล้วก็พร้อมไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างด้วยนะครับ ติดตั้งฟิล์มเซรามิกให้กับคุณลูกค้านะครับ ติดตั้งกันสาดให้กับคุณลูกค้า เรามาดูด้านท้ายนะครับ ด้านท้ายผมมีการเปลี่ยนไฟท้ายนะครับ เป็น แอล อี ดี เต็มระบบให้กับคุณลูกค้านะครับ ส่องสว่างมาถึงด้านข้างเลยนะครับ เห็นได้ชัดเจนจากระยะไกล แล้วก็ได้ความหรูหราในการใช้งานด้วยนะครับ เพิ่มเติมกันชนท้ายเหล็กนะครับ พร้อมห่วงลากจูงสีแดง กันชนท้ายเดิมก็คืนคุณลูกค้านะครับ อ่าอยู่ด้านท้ายให้กับคุณลูกค้า กันชนท้ายเหล็กเนี่ยก็มีตัวนี้ก็จะได้ความดุดันมากยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็เป็นเหล็กจริงๆนะครับ แข็งแรงทนทานใช้งานได้จริง สำหรับคันนี้ก็โปรโมชั่นพิเศษชุดแต่งแบบคันนี้ได้เลยนะครับ จริงๆแล้วคันนี้จัดโปรโมชั่นหลากหลายเลยนะครับ ถ้าเผื่อคุณลูกค้าสนใจโปรโมชั่นพิเศษนี้ หรือว่าอยากได้เป็นแคมเปญดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ก็สามารถทำได้นะครับ โทรมาติดต่อได้เลยนะครับ แคมเปญก็จำนวนจำกัดนะครับ ครับก็จบไปแล้วนะครับกับรุ่น สี่ ประตูยกสูง เอ็กซ์ แอล เอส คันนี้นะครับ กับแคมเปญพิเศษมากมายหลายอย่างนะครับ อย่างเช่นคันนี้ก็ฟรีชุดแต่งรอบคันสำหรับคุณลูกค้าท่านไหนสนใจโทรสอบถามรายละเอียดกับผมได้เลยนะครับ ผมประสิทธิ์โปรโมชั่น ford สุดคุ้มครับ ศูนย์ เก้า เก้า หก สอง หก ห้า สอง หก สอง หรือจะเป็น ไอ ดี ไลน์ นะครับ พี อาร์ เอ เอส ไอ ที ศูนย์ เก้า เก้า หก สอง หก ห้า สอง หก สอง บันทึกเบอร์โทรศัพท์ขึ้นไลน์อัตโนมัติอยู่แล้วนะครับ และช่องทาง YouTube นะครับ โปรโมชั่น ฟอร์ดสุดคุ้มครับ สามารถโทรมาสอบถามรายละเอียดแคมเปญ โทรมาสอบถามเรื่องรายละเอียดการจัดไฟแนนซ์ได้เลยนะครับ ผมมีบริการจัดไฟแนนซ์และส่งรถถึงบ้านฟรีด้วยนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนสำหรับคลิปหน้าจะมีรุ่นไหนที่นำมาแนะนำหรือว่าแคมเปญไหนที่เด็ดๆโดนๆผมจะนำมาแนะนำให้เรื่อยๆนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ